วนเกษตรคือทำเกษตรทั้งพืชและสัตว์ คือทำอาหารทั้งเพาะปลูกและปศุสัตว์และประมง ทำรวมๆกันในแปลงเดียวกัน โดยมีวน มีต้นไม้เป็นหลักคือโครงการป่า3อย่างประโยชน์4อย่าง ถ้าสำเร็จต้องมีเห็นทั่วไปในแปลงเกษตรกร แต่เกษตรกรเหล่านั้นเข้าไม่ถึง ไม่รู้ไม่เข้าใจไม่มีใครบอกไม่มีทำให้ดูเป็นตัวอย่าง
ครับสวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับเกษตรไทยรายวันครับ เกษตรไทยวาไรตี้แฮปปี้การเกษตรแชนแนลนะครับ โดยมีกับผมหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรนะครับ มารายงานตัวกับคุณผู้ชมทุกท่านเป็นประจำทุกวันนะครับ ครับคุณผู้ชมทุกท่านครับสำหรับวันนี้ครับเป็นคลิปพิเศษนะครับที่เรากำลังพูดถึงเรื่องของกิจกรรมดีๆ ที่เกิดขึ้นที่นี่ครับ วนเกษตรบ้านโฮมครับอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ซึ่ง มีการจัดงานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนะครับในรอบทศวรรษนะครับ นั่นก็คือวนเกษตรเป็นทางเลือกหรือว่าทางรอดของเกษตรกรไทยนะครับ ซึ่งวันนี้ทางวนเกษตรบ้านโฮม จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ พร้อมกับทีมงานได้รับเกียรติอย่างสูงนะครับ จากท่านวิทยากรผู้ที่มีชื่อเสียงนะครับ ท่านดร.เกริก คุณพ่อใหญ่เลี่ยม และท่านอาจารย์เปียกนะครับ รายละเอียดต่างๆเป็นยังไงนะครับ เราไปพบกันที่งานเลยครับ ตอนนี้ครับ
วนเกษตรทำไมเรียกวนเกษตรเมื่อกี้บอกเกษตรคือความเจริญเติบโตก้าวหน้าอ้อมๆมันคืออาหาร เพราะนั้นเรากำลังผลิตอาหาร ทำไมมีวนะวอแหวนนอนหนู วนะแปลว่าพนา แปลว่าพงแปลว่าไพร ซึ่งแปลว่าป่าหรือแปลว่าต้นไม้ วนเกษตรคือทำเกษตรทั้งพืชและสัตว์ คือทำอาหาร เกษตรเราเป็นเกษตรกรหรือวนเกษตรกรคือผู้ผลิตอาหาร ทั้งเพาะปลูกและปศุสัตว์และประมง ทำรวมๆกันในแปลงเดียวกัน โดยมีวน มีต้นไม้เป็นหลักหลักของแปลงนั้นๆเช่นยกตัวอย่าง ผมมีที่10 ไร่ ผมปลูกป่าไป7 ไร่ปลูกต้นไม้7 ไร่ ไร่หนึ่งปลูกข้าว เสร็จจากข้าวปลูกแตงโม เสร็จจากปลูกแตงโมปลูกข้าวโพด เสร็จจากข้าวโพดหว่านถั่วเหลืองในไร่นั้นไร่เดียว เก็บเกี่ยวถั่วเหลืองเสร็จปลูกข้าวต่อ เห็นไหม อย่างนี้เรียกว่า เพาะปลูก ครึ่งไร่ หรือ งานเดียว เลี้ยงป่า สระตื้นๆละสระลึกฟุตหนึ่ง กว้างเมตรยาว4 เมตร มีสัก5 สระ ใช้มือขุด พลาสติกรอง ลึกฟุตเดียว ปล่อยปลาบ่อละ300ตัว300ตัวเรียกบ่อเลยนะ กว้างเมตรหนึ่งยาว4 เมตรลึกฟุตหนึ่ง บ่อหนึ่งเลี้ยงปลาดุกได้300ตัวมี5 บ่อ 1,500 ตัว ดูแลง่ายๆเห็นไหม อีกงานหนึ่งปลูกผักสวนครัวสัก10 กว่าชนิดเอาไว้กินไว้อยู่ไว้ใช้ เหลือก็แบ่งปันแล้วก็ขาย ในป่า7 ไร่ปลูกต้นไม้ไว้สารพัดชนิดไร่ละประมาณ100 ต้น200 ต้น7 ไร่ 7 2 14 มี 1,400 ต้น 1,400 ต้นปลูกต้นไม้ไว้ดูแลมันหน่อย เดินไปเดินมาดูบ้างตัวไหนจะตายจะเป็นเราก็ดูนิดหนึ่งเพราะมัน7 ไร่ ปลูกสัก3 ปีก็เริ่มปลูก สมุนไพรข้างล่างพืชหัว พริกกะเหรี่ยงกาแฟ โกโก้อะโวคาโดกระชาย พริกไทยเกาะตามต้นไม้ ตรงนี้อีกหน่อยเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ เลี้ยงหมูก็ได้ถ้าใครคิดว่าจะกินหมูก็เลี้ยงหมูไม่อยากฆ่าหมูก็ไม่ต้องเลี้ยงมันแค่นั้นแหละก็ ขณะมีแรง ก็ทำเกษตรแบบนี้ไป วันละเล็กวันละน้อยพอนะอย่างละเล็กสมมติปลูกข้าวไร่นึงเนี่ยวันนี้เดินถอนหญ้าสัก2 ชั่วโมงพอละ กำลังมันมือเลยจะถอนต่ออย่าแต่อย่าทำต่อเดี๋ยวมันจะเซ็ง ฝากไว้พรุ่งนี้จะมาต่อใหม่ วันนี้ถอนได้7 รอบพรุ่งนี้เจอกัน ไปหักหยวกกล้วยเลี้ยงหมู เลี้ยงไก่เลี้ยงปลา ไปรดน้ำผักสวนครัว ถอนหญ้าบำรุงมันหน่อย เลยไปหน่อยในแปลงป่า แปลงที่เราปลูกต้นไม้ไว้ตั้งเตาเผาถ่านที่นั่น เพราะต้นไม้ชอบคาร์บอนไดออกไซด์กลางวัน เพื่อช่วยในการสังเคราะห์แสงปรุงอาหารต้นไม้เราจะโตเร็วขึ้นถ้ามีควันอยู่ในป่าของเรา เห็นไหมต้นไม้มันเก็บคาร์บอนไว้นะ ดูดซับคาร์บอนในกระบวนการ carbonization ใช้คาร์บอนไดออกไซด์ในการสังเคราะห์แสงปรุงอาหารและเก็บคาร์บอนไว้ที่ต้นไม้ที่ลำต้นกิ่งก้าน ต้นไหนใหญ่ก็คือมีคาร์บอนเยอะ เพราะนั้นเราอยากให้ต้นไม้เราโตเร็วๆก็เผาถ่านให้ควันกุ๊บอยู่ในป่าเรานะ แล้วต้นไม้เราก็โตขึ้นมาเก็บคาร์บอนไว้ในป่าเราใหญ่ที่สุด เอากลุ่มป่าไม้มาในประเทศไทยไปดูป่าบ้านผมไม่รู้กี่รายแล้วกี่ครั้งแล้วทำไมมันใหญ่ขนาดนี้11 ปีไม่เชื่อหรอกมันต้อง20 ปีขึ้น ไม่เชื่อเลยกูปลูกกับมือเนี่ยไม่เชื่อเลยไง เราต้องเอาภาพถ่ายดาวเทียมย้อนหลังไป10 ปีที่แล้วนะมาดูจริงตรงนี้มันโล่งหมดเลยมันเป็นป่าอ้อยนี่ไม่ใช่ต้นไม้ขนาดนี้ถึงจะเชื่อ โอเค แล้วยังเชื่อไม่พอนะ มีผู้ใหญ่ ในมหาลัยคนหนึ่ง เป็นคณบดีด้วย ตอนนี้เป็นอธิการบดียังไม่รู้ สอนเกี่ยวกับต้นไม้ด้วยนะ สอนวนศาสตร์ด้วยนะ ผมบอกต้นไม้ในป่าบ้านผมเนี่ย1 ต้น เก็บน้ำได้1,000 ลิตร ก็บอกไม่เชื่อ ไม่เชื่อนะด็อกเตอร์เด็กด้วยกันผมพูดผมก็ด็อกเตอร์มันก็ด็อกเตอร์มันบอกไม่เชื่อ พิสูจน์ยังไงมันบอกนะไม่เห็นจะมีน้ำตรงไหนเลย ผมบอกเฮ้ยการมีน้ำไม่จำเป็นต้องตามองเห็นนะ ไม่ใช่มึงเห็นเป็นน้ำแล้วมึงเชื่อว่ามีน้ำไม่ใช่ แต่ตามหลักการง่ายๆไปขุดดินมา ดินใต้ต้นไม้ ขุดมาแล้วชั่งกิโลหนึ่ง เอากิโลเป๊ะพอดีนะเกินเขี่ยออก กิโลหนึ่งอ่ะเห็นหรือยังเอาไปใส่กระสอบ กระสอบแผ่ออกมานะเอาดินนั่นน่ะมากระจายบนกระสอบแล้วตากแดดบนถนนไว้2 ชั่วโมง เอาไปชั่งไหม มันก็ไปชั่ง โอ้ได้7 ขีดเองวะ ผมว่าอีก3 ขีดมันหายไปอะไรหายไปรู้ไหม โอ้กูรู้แล้ว <laughs> มึงเพิ่งรู้เลยเนี่ย เพราะฉะนั้น1 กิโลหายไป3 ขีด ก็คือ 30% ต้นไม้ผมห่างกัน2 เมตร4 ตารางเมตรรอบต้นไม้จริงไหม เอาแค่พื้นผิวคือ4 ตารางเมตรถ้าลึกไป1 เมตรล่ะ ก็คือ4 ลูกบาศก์เมตร4 ลูกบาศก์เมตร กิโลนึงคือน้ำมันมีอยู่แล้ว 30% เพราะฉะนั้น4 ลูกบาศก์เมตรก็คือต้องมีน้ำอยู่ในนั้น 1,200 ลิตร4 32ไงจริงไหม โอ้เชื่อแล้วเพิ่งเข้าใจในหลวงสอนทำไมกูโง่นะกูเพิ่งเข้าใจในหลวงสอนว่าปลูกต้นไม้ป่าจะอุ้มน้ำไว้ ที่ใดมีป่าที่นั่นมีน้ำสมบูรณ์ อีสานเนี่ยไม่เคยแล้งไม่เชื่อไหมผมไปอีสานสมัยเด็กๆไปหลายจังหวัดมาก ผมรู้เลยตรงนี้บ้านคนตรงนี้บ่อน้ำนี่รู้เลยเพราะว่าตรงไหนมีบ้านคนตรงไหนมีสระน้ำมีบ่อน้ำก็จะมีต้นไม้หุ้มไว้หมด เรานาอีสานเป็นนาที่อนุรักษ์ต้นไม้ได้ดีมากกว่าภาคกลางเยอะเลย ภาคกลางเราไปดูนาภาคกลางโอ้โห นา100 ไร่มีต้นไม้ต้นเดียว ทำงานร้อนไปพักร่มหน่อยเดินไปพักร่มไปกินน้ำกินเสร็จเดินกลับมาทำงานยังไม่ทันถึงที่จะทำงานใหม่เลยหิวน้ำอีกแล้วเดินกลับไปอีก มันหาต้นไม้พักร่มไม่ได้เลย แต่อีสานต้นไม้เต็มนาไปหมดเลย เบ็ดเสร็จสรุปภาคอีสานผลผลิตข้าว480 กิโลต่อไร่ ภาคกลางอยู่ที่300นะอีสานดีกว่ามีต้นไม้เยอะกว่าแต่ทำไมข้าวดีกว่า มันไม่เกี่ยวกับหงำเหงือมข้าวหรอกเชื่อผมเถอะ ถ้าเรียนรู้เรื่องข้าวจะรู้ว่าข้าวที่มีต้นไม้เยอะๆยิ่งดีไม่ต้องใส่ปุ๋ย ว่าข้าวกอใหญ่กองามเขียวชอุ่มแค่มันไม่มีรวงแค่นั้นเอง ก็หาวิธีให้มันมีรวงดิไอ้ที่มันอยากจะมีรวงคือต้องมีฟอสฟอรัสมีโพแทสเซียมมันถึงจะมีรวงไอ้นี่ข้าวใต้ร่มไม้โตใหญ่มึงเอายูเรียไปใส่อีกมันก็ยิ่งไปกันใหญ่เลยเพราะยูเรียมันเร่งลำต้นกับใบ ก็อย่าใส่ยูเรียประหยัดปุ๋ยยูเรียแหละ ก็ใส่เฉพาะฟอสเฟต ใส่เฉพาะโพแทสเซียม ซึ่งมีอยู่เยอะในขี้ค้างคาว อย่าไปซื้อตลาดนะ ขี้ค้างคาวมีฟอสฟอรัสโพแทสเซียมสูงนะ ตรงไหนงามๆใส่ ขี้ค้างคาวหรือเอาฝุ่นหินฟอสเฟตก็ได้ โรยตามโคนต้นไม้โคนไอ้ข้าวที่มันมี ต้นใหญ่โตนั่นแหละ รวงแตกซ่าแตกทรายทีนี้ ไม่ต้องใช้ปุ๋ยยูเรีย วนเกษตรคือทำการเกษตรผสมผสานทุกอย่างทั้งเพาะปลูกเลี้ยงปลาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ทั้งประมงและปศุสัตว์นั่นแหละ ทั้งเผาถ่านอะไรต่างๆด้วย เชื่อผมไหมมีที่แค่10 ไร่เนี่ยหรือ3 ไร่ก็พอ มีอยู่มีกินมีใช้ตลอดเวลา ป่าคือปัจจัยสี่ละ ป่าที่เราปลูกเป็นปัจจัยสี่ครบแล้วนะ หนึ่งไม้ที่ปลูกควรจะมีหลากหลายชนิด ในหลวงปฏิเสธ เกษตรเชิงเดี่ยว ทำอย่างเดียวคงบอกว่าไม่รอดต้องทำหลายๆอย่าง ขณะปลูกต้นไม้ให้ปลูกหลายๆชนิดเลยอย่าปลูกชนิดเดียว ปลูกต้นไม้ก็ได้บ้าน6 ปี 7 ปี 8 ปี 10 ปีได้บ้านหลังงามๆที่เป็นบ้านไม้ด้วย เดี๋ยวนี้บ้านปูนเห็นจะเจือนตายไหมถ้าบ้านไม้โอ้โหอยากมีบ้านไม้ บ้านตึกโอ้เจอทั้งชีวิต ไม่ได้มีความพิเศษอะไรเลยแต่เจอบ้านไม้เนี่ยให้มันพิเศษ มันมีความอบอุ่นในนั้นมีอะไรที่ธรรมชาติอยู่ในนั้นนะ เพราะฉะนั้นการมีบ้านสักหลังหนึ่งเป็นหนี้เขากี่ปี30 ปีไม่ต้องรีบใจร้อน ผมเคยไปปลูกต้นไม้ดูเขาปลูกต้นไม้ตรงนี้เว้นไว้ทำอะไร บอกจะสร้างบ้านตรงนี้เว้นไว้ ตรงนี้จะขุดสระเว้นไว้ ตรงนี้จะเป็นนู่นเว้นไว้เหลือปลูกป่าหน่อยเดียว บอกจะเว้นไว้ทำแก้วอะไร บอกไว้ทำเมื่อไหร่จะสร้างบ้านคงอีกสักประมาณ 7-8 ปีเก็บเงินก่อนก็ปลูกไม้ไปเลยตรงที่จะสร้างบ้านนั่นแหละ 7-8 ปีผ่านไปก็ตัดไม้ออกมาให้หมดเลยเอาดินมาถมตรงนั้นไม้ที่ตัดออกก็แปรรูป สร้างบ้านได้เป็นหลักๆตรงนั้นเลยจากไม้ที่เราตัดไว้ตรงนั้นแหละ ก็เว้นไว้ทำไมใช่ไหม อ่ะเมื่อกี้เรื่องน้ำใช่ไหมต่อต้นใช่ไหมเห็นไหมว่าน้ำต้นเดียวเก็บน้ำไว้ได้ ต้นละตันโดยเฉลี่ย ตรงไหนป่าไม้เยอะจะดี อีสานไม่เคยแล้งเพราะผมไปบ้านไหนก็ไม่มีน้ำประปานะ หูจัก บ่น้ำสางหูจักน้ำสางบ่ น้ำสางเนี่ยคือขุดลงไปแล้วมันน้ำมันซึมใช่ไหม ทุกบ้านมีบ่อน้ำสร้าง เดี๋ยวนี้ไปขุดเถอะครับ ขุดไป10 เมตร20 เมตรไม่มีน้ำซึมเข้ามาแล้ว เพราะต้นไม้มันเริ่มหายไป มันไม่อุ้มน้ำไว้กับดินแล้วมันแดดส่องมาปุ๊บก็ระเหยไปหมดใช่ไหมแดดเผาหมดถ้ามีต้นไม้อยู่มันจะบังแดดไม่ให้มันลงที่พื้นดินน้ำก็ยังอยู่เก็บน้ำไปได้มากมีต้นไม้ก็เก็บน้ำไปได้เยอะ สุดท้ายก่อนจบ วนเกษตรคือ ทางเลือกหรือทางรอดดี ตอนนี้ให้เป็นทางเลือกไปก่อน เพราะยังงานประจำอยู่ เลือกให้ทำสองอย่างพร้อมกัน เลือกว่าทำงานประจำอีกไม่นานเดี๋ยวกูจะต้องออกมาตอนนี้เดี๋ยวกูตายแน่กูเตรียมที่เตรียมทางไว้ก่อนตรงนี้จะสร้างอะไรวางแผน ต่างๆว่าจะปลูกป่ายังไงจะอะไรไงอย่างน้อยธันวานี่อยู่เดี๋ยวมาเรียนรู้ก่อน5 วัน 4 คืน แล้วกลับไป เตรียมวางแผนพัฒนาที่แล้วก็ทำงานประจำไปด้วยดูแลไปด้วย3 ปีผ่านไปได้เวลาออกแล้ว มันทีนี้ รับรองสนุกถ้าปลูกป่าไว้แล้วนะปลูกให้เต็มพื้นที่เลยจะมาสร้างมาทีหลังมาสร้างบ้านแมงบนต้นไม้อะไรหมดเรื่องหมดราวบ้านต้นไม้ และสนุกด้วย จะมีกิจกรรมทำเยอะในแปลงป่าของเราออกจากงานมาไม่เซ็ง ไม่ใช่ออกมาตอนนี้มีแต่ที่โล้นๆมาปลูกกลางแดดโอ้ยกว่ามันจะโต วางแผน เพื่อที่จะทำงานเกษตร ถ้าใครทำวนเกษตรคือมีต้นไม้เป็นส่วนใหญ่ มีแรงก็ทำงานไปเรื่อยๆมีอยู่มีกินมีใช้ มีต้นไม้เป็นที่อยู่อาศัย มี อาหารจากผักจากหญ้าที่เราปลูก ปลามงปลาที่เราใช้เครื่องนุ่งห่มก็ปลูกฝ้ายปลูกหม่อนเลี้ยงไหมทอผ้า ยารักษาโรคก็มีสมุนไพรไงเห็นไหมปลูกป่าอย่างเดียวได้ครบปัจจัยสี่เลย แล้วมีอะไรดีกว่านี้อีกเพราะนั้นวนเกษตรคือการทำเกษตรทุกอย่างผสมผสานโดยมีต้นไม้เป็นหลัก เป็นหลังพิงฝาตอนนี้กูมีที่พิงแล้วอย่างเงี้ยหลังพิงฝา อายุ60-70หมดแรง ต้นไม้อายุ20 ปี30 ปี กระจอกกระจอกต้นละหมื่นก็พอ หมื่นหนึ่งต่ำสุดแล้วนะอีก20 ปีข้างหน้านะ ต้นละหมื่นกระจอกสุดแล้วมีอยู่ 1,400 ต้น เอา1,000 ต้นทุ่นก็พอ400เผื่อไปตัดสร้างบ้านสร้างนู่นเนี่ย1,000 ต้นต้นละหมื่นเท่าไหร่
100 หมื่น
ต้นละหมื่นมีอยู่พันต้น
พันหมื่น
พันหมื่นเท่าไหร่
10 ล้าน
เมื่อกี้ได้ยินว่าแสน 10 ล้าน มีต้นไม้พันต้น10 ล้าน เกษียณพอดีอายุ60 70ทำงานไม่ไหวแต่มีต้นไม้ราคา10 ล้านรออยู่ เฮ้ยมันต้องเดือดร้อนใครไหม เดือดร้อนลูกหลานไหมเดือดร้อนรัฐบาลไม่ใช่ต้องจ่ายให้ผมเดือนละ600 600 70เดี๋ยวปีหน้าได้700แล้ว ไม่ต้องพึ่งใครเลยเพราะมันมีต้นไม้ราคา10 ล้านรออยู่ คนที่เป็นข้าราชการอยู่ตอนนี้เกษียณแล้วก็ให้10 ล้านไหมราชการ ให้ไหม ไม่ให้เราทำเองก็ได้10 ล้านกูไม่ง้อมึง ทำงานบริษัทเกษียณแล้วก็ให้ไหม10 ล้าน ไม่ให้กูทำเองก็ได้ ที่ดินเราก็มีไม่มีหา ที่แถวนี้ดินดำน้ำชุ่มเรียกกาฬสินธุ์หาไว้สัก5 ไร่ปลูก5 ไร่เนี่ย ทำไม่หวั่นไหวแล้วต่อคนนะถ้าอยู่2 คนสามีภรรยาก็10 ไร่สิ ดูแลคนละ5 ไร่แล้วมาแข่งกันว่าระหว่างเธอกับฉันใครจะงามกว่ากัน มันจะตายไป เห็นไหมว่า ในหลวงสอนให้ปลูกป่า3 อย่างประโยชน์4 อย่างสอนมาอย่างนี้44 ปีแล้ว ฝากไว้เลยว่า โครงการพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่9สำเร็จทุกโครงการ 4,720 กว่าโครงการ สำเร็จทุกโครงการ ทุกคนชื่นชม แต่ในหลวงก่อนสิ้นเปรยว่า มีอย่างหนึ่งที่ยังไม่สำเร็จ สอนมา 44 ปีแล้วให้ปลูกป่า3 อย่างประโยชน์4 อย่าง ผมเดาผมเสริมต่อนะไอ้บ้าไหนไม่รู้มาสอนแต่เชิงเดี่ยว ปลูกสักทองอย่างเดียวยูคาล้วนๆยางนาอย่างเดียว ในโลกนี้ไม่มีไม้ไหนดีและไม้ไหนเลวกว่ากัน มันดีทุกไม้ มีแต่มนุษย์ที่เลวไปบอกเองนี้มาดีอันตัวนี้สวยอันนี้ไม่ดีอันนี้ไม่แข็งอันนี้ไม่เนื้ออ่อนไม่ได้เรื่อง มันดีทุกอย่างแม้กระทั่งหมามุ้ย พืชที่เกิดมาธรรมชาติสร้างไว้นี่มันดีที่สุดอยู่แล้วปลูกไปเถอะอย่าปลูกเชิงเดี่ยว 44 ปีแล้วโครงการป่าสามอย่างไม่เคยสำเร็จ ถ้าสำเร็จจริง เราจะต้องเห็นแปลงป่าสามอย่างเกิดขึ้นในแปลงเกษตรกรทุกแปลงจริงไหม นี่มีนา20 ไร่แม่งปลูกแต่ข้าว20 ไร่อ่ะ พอปลูกข้าวเสร็จ20 ไร่โอ้ยว่างไม่ได้ทำอะไรก็เหล้าขาวถั่วโปไฮโลตีไก่นั่นคือเวลาว่างของเขา เสียเงินเสียเวลาไปโดยเปล่าประโยชน์20 ไร่ปลูกป่าสัก10 ไร่ ทำนาข้าวสัก2 ไร่ ปรับที่หน่อย สระน้ำผักสวนครัวให้เขาอยู่หาอยู่หากินในนั้นน่ะทำตั้งแต่เช้ายันค่ำสนุกไปเพราะมี10 กิจกรรมในนั้น ทำกิจกรรมละชั่วโมง2 ชั่วโมงไปเรื่อยๆพอครบ10 กิจกรรมที่มีอยู่ค่ำพอดี เหนื่อยพอดีใครชวนไปไหนกูไม่ไปกูเหนื่อยแล้วกูจะนอน เงินเข้ามาทุกวันมีคนมาซื้อเป็ดซื้อไก่ซื้อไข่ซื้อผักทุกวันมีเงินเข้ามากระเป๋าทุกวันแต่ไม่มีเวลาได้ไปใช้ มันก็เหลือจริงไหม ถ้ามีเราแถๆเงินไม่เหลือ เอาเวลาให้อยู่ในนั้นแล้วสนุกด้วยนะไม่ใช่ลำบากนะสนุก กำลังรดน้ำผัก เห็นปลามันดิ้นปุ๊บอยากจะไปหั่นหยวกกล้วยผสมลำสดๆให้เลี้ยงปลามันเกิดความมันเข้าไปเรื่อยๆเผาถ่านไฟกำลังลุกจะไปดูก่อนเดี๋ยวมันจะเป็นขี้เถ้า มันมีกิจกรรมทำในนั้นมันดีเมื่อปีที่แล้วที่ผมพูด ตรงนี้มา 20,000 ตอนนี้มันขึ้นมา 30,000 เท่าขึ้นไปกี่เท่า8 5 40 8 4 3 2เดี๋ยว6 เท่า ไม้ต้นละ5 บาทเมื่อ20 ปีที่แล้ว ตอนนี้ต้นละ 20,000 เพิ่มขึ้นกี่เท่า 4,000 เท่า ไม่มีหุ้นใดในโลกนี้ที่วิเศษที่สุดเท่ากับต้นไม้อีกแล้ว ลงทุน เอาต้นละหมื่นก็พอ ตั้ง 2,000 เท่าเห็นไหม มีหุ้นอะไรขึ้น 2,000 เท่าในเวลา 20 ปี ทองที่ว่าเป็นมาตรฐาน ของการวัดค่าเงินทั้งหลายเพิ่มขึ้นแค่ 5-6 เท่าเอง และอย่าลืมว่าไม้ต้องการทั้งโลกนะ ตอนนี้นะไม้ประเทศไทยแย่ตรงที่ว่าไม่มีกระดานซื้อขายไม้มานานแล้ว แต่ถ้าเราจะรู้เปิดใน Google นะ ตารางไม้หรือตลาดไม้ ต้องการไม้อะไรระบุไปเลยมันจะขึ้นมามันมักจะเป็นภาษาอังกฤษแล้วเป็น US ดอลลาร์นะ จะบอกเลยอย่างประดู่แผ่นหนึ่ง กว้าง 80 เซน ยาว 3 เมตร หนา 2 นิ้วครึ่งแผ่นละ 80,000 ในเมืองไทยนะครับแผ่นเดียว 80,000 เปิดดูได้เลย เช็คราคาไม้ประดู่ ราคาไม้แผ่นประดู่ ราคาไม้แผ่นยางนา มันจะมีบอกเลยเท่าไหร่เท่าไหร่ อย่างน้อยเป็นมาตรฐานว่าเราจะขายต้นเนี่ยเท่าไหร่ นั้นดีมาก พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเป็นยิ่งกว่าแรงบันดาลใจ ที่ทำให้ผม อนาคตเคยรวยแล้วก็มาจนจนไม่มีอะไรจะกิน แล้วกลับมาอยู่บนพื้นฐานของคำว่าพอดี แค่พอดีพอดี วันละ 4-5 หมื่นก็พอแล้วนะเป็นเศรษฐกิจพอเพียงนะ พระองค์ท่านไม่อยู่แล้ว ศาสตร์ บิดาแห่งศาสตร์ได้สั่งสอนเรามานานแล้ว หน้าที่เราต่อไปนี้คือทำให้ดีที่สุดมากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ เพื่อเป็นการสนองพระราชและกรุณารำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดไม่ได้ของพระองค์ท่านโครงการที่ไม่สำเร็จก็คือโครงการป่า3อย่างประโยชน์4อย่าง ถ้าสำเร็จต้องมีเห็นทั่วไปในแปลงเกษตรกร แต่เกษตรกรเหล่านั้นเข้าไม่ถึง ไม่รู้ไม่เข้าใจไม่มีใครบอกไม่มีทำให้ดูเป็นตัวอย่าง ถ้าทำให้ดูเป็นตัวอย่างหนึ่งตัวอย่างในแปลงของเราจะมี20ตัวอย่างที่เขาเลียนแบบของเรา ป่าจะเกิดขึ้นเต็มประเทศนะถ้าเป็นอย่างนั้น แล้วไม่ต้องว่าจะขายใครเพราะในโลกนี้ มีประเทศที่ปลูกต้นไม้ได้มีไม่กี่ประเทศในโลก น่าอยู่ประมาณสัก20กว่าประเทศ มี22ประเทศเท่านั้นที่ผลิตอาหารพอเพียงในประเทศแล้วเหลือส่งออก อีก244ประเทศ ต้องซื้ออย่างเดียว ถ้า22ประเทศแอนตี้ไม่ส่งออก264ประเทศตายเกลี้ยงเลย ไม่เหลือ ต้นไม้หลายประเทศปลูกไม่ได้ ประเทศทะเลทราย ประเทศที่หิมะตกมากๆ ตลอดเวลาไม่มีต้นไม้ แต่ไม่มีวิศวะใดๆที่วิศวการออกแบบใดที่แทนไม้ได้เลย ไม่ว่าจะเป็นเชอร่าเป็นเคนวูดเป็นอะไรก็ไม่สามารถที่จะแทนไม้ได้ และไม้เป็นธรรมชาติที่สุด เพราะฉะนั้นมีโอกาสฝากไว้ด้วย เรื่องป่าสามอย่างเป็นสี่อย่างทำให้สำเร็จให้เกิดขึ้นในแปลงเกษตรกรทั่วๆไป ซึ่งทุกๆหมู่บ้านมีตัวอย่างให้ดูให้เห็นว่าพึ่งตนอยู่รอดได้อย่างไร โอเคครับผม ขอบคุณมากสำหรับอาจารย์